ยินดีต้อนรับครับทุกท่านเข้าสู่การพูดคุยกันครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเหรียญ2ชนิดนะครับเป็นชนิดละ5บาทและชนิดละ10บาทครับซึ่ง เป็น เหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับจึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลในส่วนนี้นะครับเกี่ยวกับเหรียญ5บาทและเหรียญ10บาทครับมาให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่ม ศึกษา กันนะครับเกี่ยวกับเหรียญทั้งสองแบบนี้นะครับว่า มีความสวยงามและมี เป็นที่เหรียญที่น่าสะสมกันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ ทั้ง3เหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องของเรานะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆในการจัดทำ คลิปดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับเราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกกันเลยนะครับเป็นเหรียญ5บาทครับ ชนิดหนานะครับปีพุทธศักราช 2539 นะครับ เป็น อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ มีราคาที่ประเมินไว้ก็ไม่ธรรมดาครับ ซึ่งอายุของเหรียญครับเกือบจะ30 ปีครับแต่ก็ยังคงสภาพที่ สวยงามครับรายละเอียดก็ค่อนข้างจะชัดเจนครับเราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดงครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่5บาทครับเส้นผ่าศูนย์กลาง24มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่9นะครับส่วนขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญตรงด้านนอกนะครับก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ส่วนข้อมูลด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับด้านบนของเหรียญนะครับก็จะมี ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2539 นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข5ไทยและเลข5อาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ5บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ.
39 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 28,485,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่า ก็ยังพอหาได้นะครับกับ ตามสถานที่ทั่วไปนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น มือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับได้มีการ เรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับที่ เพื่อที่จะนำไปหลอมนะครับแล้วก็ผลิต เป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเรา ต่อไปนะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ100 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ มาดูกันอีก เหรียญหนึ่งครับเป็นเหรียญ5 บาทเหมือนกันครับปีพุทธศักราช 2541 นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่มียอดผลิตออกมา ยังสามารถที่จะหาได้นะครับตาม สถานที่ทั่วไป ซึ่งเหรียญปีพ.ศ. 2541 นี้นะครับเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับดู รายละเอียดของเหรียญก็ยังชัดเจนนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับ คิวโปนิกเกิลครับสอดไส้ทองแดงราคาอยู่ที่5 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านซ้ายนะครับมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับด้านบนของเหรียญนะครับก็จะมี ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพ.ศ. ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2541 นั่นเองครับส่วน ด้านล่างก็จะเป็นเลขบอกราคาครับมีทั้งเลขไทยและเลขอาราบิกโดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับอยู่ตรงกลาง ระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2541 นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่31,373,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ยังถือว่า ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับซึ่ง อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ครับได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้ว เพื่อที่จะนำไปหลอมและผลิตเป็นเหรียญรุ่น กษาปณ์รุ่นใหม่นะครับออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเราในต่อไปนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ100 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับแต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้ เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มี ลักษณะพิเศษนะครับซึ่งลักษณะพิเศษนี้นะครับ กำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญ เป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะหายากนะครับอาจจะเป็นเหรียญที่มี เนื้อเกินต่างๆนะหรือว่าเหรียญ พระเศียรตรงนะครับซึ่งราคานี้ค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็ กำลังมีคนอยากได้เป็นจำนวนมากนะครับซึ่ง ไม่จำเป็นนะครับต้องเป็นเหรียญที่หายากครับไม่จำเป็นต้องมียอดผลิตน้อยนะครับซึ่งอาจจะเป็นเหรียญธรรมดาธรรมดารุ่นไหนก็ได้ครับขอให้เป็นเหรียญ ที่มีพระเศียรตรงนะครับซึ่ง ยังไงก็มีคนรับมีคนเอารับขอแค่แจ้งมานะครับ มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็เป็นเหรียญ10 บาทนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมได้เริ่มสะสมครับเป็นเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2538 นะครับซึ่ง จะผ่านมากี่ฟ้ากี่ปีนะครับรายละเอียดของเหรียญก็ยังชัดเจนนะครับนั่นก็คือลักษณะเด่นแล้วก็ จุดเด่นนะครับของเหรียญ กษาปณ์ชนิด10 บาทรุ่นพระเศียรเล็กนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์นะครับโลหะ2สีครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาท เส้นผ่าศูนย์กลางครับ26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายนะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะมี พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับด้านบนของเหรียญก็จะมี ตัวอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่า10ซึ่งอักษรเบล ดังกล่าวนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับมีทั้งเลขไทยและเลขอาราบิกนะครับโดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้านขวาครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2538 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2538 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 53 ล้านนะครับ7แสนเหรียญนะครับ ซึ่ง เป็นยอดผลิตที่ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่ง ยอดผลิตขนาดนี้นะครับ เราก็ยังสามารถพบเจอนะครับ ได้ตามสถานที่ทั่วไปกันอยู่นะครับ เป็นเหรียญที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับได้ รับทราบข้อมูลกัน แล้วก็ได้เริ่มสะสมเริ่มต้นนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นสะสมนะครับ ควรจะเริ่มต้นตั้งแต่เหรียญที่มี ยอดผลิตที่เยอะๆไว้ก่อนครับ หรือว่าเหรียญไหนก็ได้ครับ ถ้าเป็นการเก็บสะสมครับขึ้นว่าการเก็บสะสมครับก็ยังมีอยู่ใน นิสัยของคนไทยนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 150 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอ เหรียญกษาปณ์รุ่นไหนแบบไหน โปรด ติดตามเราไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ